น้ำชาค่ะขอถามถึงล่าสุดที่ถ่ายแฟชั่นชุดว่ายน
ค่ะ
เซ็กซี่
้ำ
อ๋อ
Summer นี้ครับ
ค่ะ ก็ เอ่อ Lips Magazine เป็นเล่มแรก เอ่อ เป็นเล่มแรกของการถ่ายชุดว่ายน้ำเลย แล้วก็เล่ม ไม่รู้จะเล่มสุดท้ายเปล่านะ เพราะว่าแบบคุณแม่ คุณแม่จะแบบไม่ค่อย ไม่ค่อยจะถ่ายพวกนี้มาก อะไร
อะไรทำให้ตัดสินใจถ่ายล่ะคะน้ำชา
ชารู้สึกว่าแบบในวัยเนี้ย อายุประมาณ ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด อะ มันเป็นอะไรที่แบบออกกำลังกายก็ลงง่าย แล้วก็หุ่นมันกำลัง firm อะไรเงี้ย ถ้าเลยนี้ไปอาจจะแบบลำบากนิดหนึ่ง ก็เลยรู้สึกว่า เออ มีเก็บไว้สักครั้งหนึ่งในชีวิต อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นอะไรที่ดี
แต่คนบอกว่าเราซ่อนรูปเหมือนกัน อะไรอย่างงี้
อ๋อ ก็ออกกำลังกายอยู่ ก็สักพักอะค่ะ <chuckles>
ก่อนที่จะ ตอนเขาติดต่อมา เราให้คุณแม่ดูไหมว่า ต้อง ต้องถ่ายแบบไหน ๆ ครับ
เอ่อ ก็ ก็ให้ดู จริง ๆ แล้วคอนเซปต์เนี้ยชาเป็นคนคิดเองด้วยว่าชาอยากใส่เสื้อผ้าแบบนี้ ชาอยากได้ styling แบบนี้ อะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยจัดหาแบบอะไรที่มันเป็นคาแรกเตอร์ของชาด้วยอะค่ะ
คุณแม่ว่าไงบ้างล่ะคะ
พอเห็นแล้วอย่างเงี้ย
เห็นคุณแม่แบบอืม ไม่ค่อยจะแฮปปีเท่าไร
ปกติคุณแม่เขาจะแบบ เออ ไปโชว์เพื่อน ๆ เขา อะไรอย่างเงี้ย ว่า เออ เนี่ย นี่ไง นี่ อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยแบบเขาก็อาจจะแบบไม่ค่อยชินหรือเปล่า ผู้ใหญ่อะนะคะ ก็ ก็จะมีอารมณ์นี้นิดหนึ่ง อะไร
ตกใจไหมครับ เห็นแรก ๆ เฮ้ย สาวเราทำไมกล้าขนาดนี้เนี่ย
ตกใจไหม เขาก็ถามนะว่า "ไม่เขินเหรอ?" อะไรอย่างเงี้ย เวลาอยู่กับช่างกล้องกับคนเยอะ ๆ แล้วต้องมาโพสท่าใส่ชุดว่ายน้ำ อะไรอย่างเงี้ย ชาก็แบบ มันก็เหมือนเป็นงานศิลปะงานหนึ่งนะ สำหรับตัวชาแล้วนะคะ มันก็เป็นงานศิลปะงานหนึ่ง แล้วก็ไม่ได้มีโอกาสได้ใช้ช่างภาพ แล้วก็ทีมงานที่มีคุณภาพด้วย อะไรอย่างเงี้ย ก็แบบ ชาชอบอะ ชารู้สึกว่าชาสนุก แล้วชาก็ enjoy กับการทำอะไรแบบเนี้ย
ก่อนถ่ายมีปรึกษาคุณพ่อคุณแม่บ้างไหมคะ ก่อนถ่าย?
เอ่อ ก็มีปรึกษาอยู่แล้วอะค่ะ เป็น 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 เป็นผู้แรกเลยก็ว่าได้ที่แบบปรึกษา อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าชา ต้องผ่านคุณพ่อคุณแม่ทุกงานอยู่แล้วอะ
ตอนแรก
feedback ดีไหมคะน้ำชาพอภาพออกมาแล้วอะไรเงี้ย
อาคือแบบ
ก็มีคนพูดถึงเยอะนะคะ แบบเพื่อน ๆ อะไรอย่างเงี้ย ก็แบบ โอ้โฮ อะไรอย่างเงี้ย ก็แบบฉันไม่ได้บอกใครเลยว่าจะถ่าย
แฟน ๆ
อา
แฟน ๆ ว่ายังไงบ้างครับ แฟนคลับ พอเห็นรูปเรา
แฟนคลับยังไม่ได้พูดว่าอะไรเลยนะ <laughs> อาจจะแบบงง
ค่ะ
อาจจะแบบงง ๆ นิดหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉันไม่ได้บอกใครเลย อยู่ ๆ ปึ๊บมาที่หน้าแผงหนังสือเลย อะไร
แบบนี้แล้ว Summer หน้าก็มีต่อเลยใช่ไหมคะ?
ยัง ยังค่ะ ยัง ขอ ขออันนี้ก่อน อะไรอย่างเงี้ย
มีคนติดต่อมาเพิ่ม ๆ เรื่อย ๆ ไหม เพราะเห็นแบบ รูปเราไปแล้วครับ
เอ่อ มีคนมาติดต่อก็มีนะคะ แต่ก็จะ มันก็จะเป็น magazine ที่แบบโป๊เกินไปอะ ชาแบบ ชารู้สึกว่าชาไม่ได้อยากไปแนวนี้อยู่แล้ว ให้มันแบบออกมาเป็นแนวศิลปะ
อา
ให้เป็นอะไรอย่างงี้ดีกว่า
แนวอาร์ต ๆ ใช่ อา
แต่มันก็มีหลายคนมองว่าเหมือนกับเราอยากจะเปลี่ยนลุคเพื่อเรียกกระแสให้ตัวเองเรารู้สึกยังไงบ้าง
แล้ว
ไม่นะก็อย่างที่ชาบอกคือปีเนี้ยชาเหมือนย่างเข้ายี่สิบเจ็ดชาก็รู้สึกว่ามันเป็นช่วงที่แบบหุ่นหุ่นดีแล้วก็แบบมันกำลังเข้ารูปเข้าอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าอยากให้มันปีนี้จริงๆมันก็มีมาขอทุกปีนะคะแต่ว่าแต่ชารู้สึกว่าชายังไม่พร้อมอะอืม
ค่ะ พอถ่ายเสร็จแล้วมีหนังสือนิตยสารเล่มอื่นติดต่อให้ถ่ายอีกไหมคะ มีบ้างไหม?
ก็มีนะคะก็ก็ก็พวกก็นิตยสารแบบเซกซีทั้งหลายอะไรอย่างเงี้ยซึ่งชาเขาก็จะเป็น
อา อืม
concept ที่เขาวางมาให้ชามันก็จะเป็นแนวแบบ
อย่าง
มันเยอะไปนิดนึงอะคือมันไม่มีมันชาชอบอย่างที่ชาบอกคือชอบอะไรที่มันมีศิลปะออกมาเป็นงานศิลปะ
อย่าง อย่างเงี้ยครับ ค่าตัวเท่าไร
อา ค่าตัว
ทุกคนต้องมองเราโอ้โฮ
อื้อฮือ
สมน้ำสมเนื้อไหมคะ?
เซกซีขนาด
เราจะบอกได้ไง <laughs>
หลักแสนหลัก
เออ
ไม่ไม่หรอกก็ก็เป็นเป็นเป็นราคา standard เท่ากับทุกๆคนเท่ากับเซเลบริตี้ทุกๆคนนะคะแต่ว่าเนื่องจากเอ่อเอ่อแฟชั่นในในในเซตนี้เนี่ยส่วนมากจะใช้เป็น
แปดหลักไหมครับ?
high branding หมดเลยอย่างเงี้ยเป็นแบรนด์ที่เอามาจากทางยุโรปหมดเลยก็อาจจะเป็นแบบก็อาจจะไม่มีสปอนเซอร์อะไรที่เป็นผลิตภัณฑ์ของเมืองไทยอะค่ะ
อ๋อ เป็นแบบ High Class ไปเลยใช่ไหม?
ใช่ๆก็เป็นเหมือนอันที่แบบคัดๆมาหมดเลย
น้ำชาค่ะจริงไหมคะที่มีไฮโซข้างกวานซื้อหนังสือเราหมดหมดแผงหนังสือที่ขายเซ็กซี่
ไม่ทราบนะคะแต่ก็ดีนะซื้อไปเยอะๆอะค่ะ
อืม
จางคะทีนี้เรื่องเพลง
แต่ อาเรื่องเพลงนี้
<laughs> อ๋อค่ะ
เรื่องเพลง อา มีกระแสแบบว่า ที่แบบว่าเขาก๊อบเพลงกัน อะไรอย่างเงี้ย ก๊อบเพลงเราทาง Metal อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะคืออะไรนะ
คือมันมีกระแสแบบว่ากระ ท กระทู้แบบว่า Metal ก๊อบเพลงของเราอืมเพลงล่า
เพลงล่าสุดเพลงเอ่อ
มันก๊อบปี้คล้าย
อยากจะลองใจเธอด้วย
ๆ แนว
อาของ
แล้วก็เพลง
เออ
เพลงของเขา
ซิงค์เหมือนเหมือนกันอะไรอย่างนี้
เหมือนแบบคล้าย ๆกัน
คล้ายกัน
ใช่ยังไม่ได้ฟังเพลงเขาเลยอะเดี๋ยวต้องไปดูแล้วล่ะ
อืม ตกใจไหมคะพี่แบบ
ถ้าเจออย่างนี้ตกใจ
เออตกใจไหม?
<laughs> ไม่นะคะเพราะชาเชื่อว่าแบบเพลงมันก็มันก็สามารถออกมาคล้ายกันได้แต่ถ้าเหมือนเลยเนี่ยก็เดี๋ยวจะต้องไปดูอีกทีว่าว่ายังไง
อา อา ส่วนตัวเราได้เห็นข่าวนี้มาก่อนไหมพี่ แบบได้มีแบบผ่าน ๆไปไหมแบบเออ
ได้ยินข่าว
อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า
ไม่มีเลยเอาจริงๆนะชาเป็นคนไม่เสพสื่อแบบไม่อะไรเลยคือชาเป็นคนแบบชอบอ่านหนังสือชอบชอบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อย่างมากก็
อา อืม อา
Instagram อะไรเงี้ยไม่ค่อยได้แบบติดตามข่าวสารอะไรมาก
เหมือนเมื่อวานเขาให้สัมภาษณ์ ทางพี่โดมให้สัมภาษณ์ว่า เออ ไม่ได้ก๊อบเรา อะไรอย่างเงี้ย อาจจะมีแบบคล้ายกันได้ แต่แบบไม่ได้ก๊อบแน่นอน อะไรอย่างงี้
เป็นหัวข้อข่าวเลยเหรอว่า
ใช่ เป็นแบบ
ว่า
เป็นเหมือน
เป็นแบบ
คล้าย
กระทู้
เป็นกระทู้ค่ะกระทู้
ตั้ง
แล้วเขาก็มาถามพี่โดม แล้วพี่โดมก็บอกว่า เออ ไม่ได้ก๊อบ ไม่ได้ก๊อบ แต่แบบอาจจะบาง แบบบางดนตรีอาจจะแบบเหมือนกันบ้าง แต่แบบไม่ได้ก๊อบ
เหมือนจะเป็นแนวเพลงคล้าย
อาจจะเป็นแนวเออ
ๆ กัน
อ๋อ
แต่ไม่ได้ก๊อบแน่นอน อะไรอย่างงี้
ถ้าไม่ถ้าไม่อย่างนั้นก็ไม่น่าจะมีปัญหานะคะแต่
อา
ยังไงคือชายังไม่ได้ฟังไงชาก็ยังไม่รู้เดี๋ยวหลังจากวันเนี้ยเดี๋ยวจะไปฟังว่าเป็นไง
อา ถามถึงสุขภาพหน่อย บอกว่าไม่ เรื่องปากอะ
เออใช่วันนี้ชายิ้มไม่ได้เพราะว่า
ค่ะ
เหมือน <chuckles> เขาเรียกว่าอะไรอะใช้ลิปสติกยี่ห้อหนึ่งแล้วมันแพ้
แพ้
อา
แล้วแบบที่ที่ปากอะมันจะเป็นเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอะมันแตก
มันลอก
แตกแบบแตกมากคือแบบยิ้มไม่ได้อะไรเงี้ยยิ้มได้มากสุดก็แบบ
มันแห้ง
แค่นี้ <laughs> ยิ้มมากไม่ได้
มันต้องไปหาหมออะไรไหมครับต้องไปหาหมอรักษาอะไรไหม
อะไรนะคะ ใช่หมอให้ครีมให้อะไรมาทาอะไรอย่างเงี้ยจริงๆวันเนี้ยชาก็ไม่ได้ไม่ได้แบบวันนี้เป็นวันวันหยุดของชาที่หมอให้พักอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าชารู้สึกว่าเป็นงานการกุศลแล้วชาก็อยากมาช่วยน้องๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ก็เลยมาไหนๆก็ว่างแล้วอะไร
มันจะมีผลกับงานไหมครับ เกี่ยวกับท่าที่ ที่เวลาออกงาน
การร้องเพลง
อย่างเนี้ย ต่อไป
ร้องเพลงได้คือพูดได้ร้องเพลงได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบยิ้มอาจจะแบบยิ้มไม่ได้ไม่สุดอะไรอย่างเงี้ย <chuckles>
เจ็บอยู่ไหมคะ แบบว่าถ้าเกิดยิ้มสุดมากอะ?
เจ็บเจ็บเจ็บ
ช่วงนี้ก็จะเห็นน้ำชาหน้าไม่ค่อยยิ้มไปก่อน
ใช่วันนี้เจอน้องๆก็อาจจะแบบยิ้มได้สุดก็แค่แบบ
ยิ้มแบบนางสาวไทยไปก่อน
อะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่ได้แบบยิ้มมากยิ้มมากไม่ได้